สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับว่าจะเป็นข่าวดีอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็มาฟังด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ได้จัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มเพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกรชาวสวนยางให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.เฉพาะที่ดินมีเอกสารสิทธิ์นะครับก็คือบัตรเขียวนั่นเองครับ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ขึ้นทะเบียนก่อน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลาประกันก็คือตั้งแต่ วันที่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คืออยู่ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองว่าใครมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ให้ไปติดต่อให้ไปรับการคุ้มครองกรณีเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวรอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง รวมการถูกฆ่าหรือถูกทำร้ายร่างกายโดยเจตนา ที่ไม่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์นะครับจะได้รายละ ห้าแสน บาทนั่นเองที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ก็จะได้ประมาณ รายละ สองแสนห้าหมื่น บาท และค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพกรณีเสียชีวิตจากการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยรวมถึงกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็จะได้รายละ สามหมื่น บาทนั่นเองครับ เกษตรกรชาวสวนยางและก็ทายาทสามารถตรวจสอบสิทธิ ประกันอุบัติเหตุ กลุ่มเพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกรชาวสวนยางปี หกสอง ก็คือของปี หกสอง เรื่อยมาจนถึงปี หกสาม ก็เช็คกันเลยครับตามลิงก์นี้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์อันนี้ไว้ให้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้ามีอะไรมีข่าวคราวอะไรไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องประกันหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพี่น้องชาวสวนยางพารา พวกผมหรือช่องก็จะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารามาเล่ามาบอกกล่าวกันอีกในครั้งต่อๆไปครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามแชร์กดกริ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อๆไปด้วยครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง